หน้าสุดท้ายโอ้หน้านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายเด็กๆเลยล่ะนะคะเขาบอกแล้วแบบฝึกท้าทาย แบบฝึกท้าทายท้าทายความสามารถเด็กๆนะคะ เอ๊ะมีแท่งสี่เหลี่ยม หลายๆแท่งมาซ้อนกันมันคืออะไรนะ นะคะมีแท่งสี่เหลี่ยมสีดำๆนี้เอามาซ้อนกันมันคืออะไรนะ เขาบอกว่าเติมตัวเลขลงไปในแท่งสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ และเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ของจำนวน เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะเด็กๆหาแบบนี้ค่ะ คุณครูขออนุญาตแนะนำนะคะวิธีวิธีคิดก็คือเด็กๆดูจากฐานข้างล่างก่อนนะคะ เด็กๆดูจากฐานข้างล่างก่อนข้างล่าง เขาให้เลขอะไรมาคะเนี่ย เลขสองใช่ไหมคะกับเลขอะไรคะ เลขสอง ขออนุญาตเปลี่ยนสีให้เห็นชัด นะคะขออนุญาตเอาใหม่นะคะ เปลี่ยนสีให้เห็นชัดเอานะคะ โอเคค่ะ มีเลขสองกับเลขสองใช่ไหมคะ ดูดูคู่แรกก่อนนะคะวิธีคิดว่าทำไมถึงเป็นเลขสี่ก็คือเอาสองกับสองรวมกันนะคะสองกับสองรวมกันรวมกันก็คือเครื่องหมายบวกสองบวกสองเป็นเป็นสี่ตัวนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะเสร็จแล้วมาดู อีกแถบหนึ่ง นะคะอันนี้เลขหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้เลขสอง สองกับหนึ่งรวมกัน นะคะสองกับหนึ่งรวมกันเป็นเป็นสามใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วทำไมถึงได้เจ็ดข้างบน ก็คือเอาสี่ตัวนี้ รวมกับสามตัวนี้นะคะ สี่กับสามรวมกันเอาสี่ไว้ในใจชูนิ้วมาสามสี่แล้วนับต่อค่ะสี่ละห้าหกเจ็ดนะคะเห็นไหมคะจะได้เลขเจ็ดข้างบนตรงนี้ นั่นคือวิธีคิดก็คือ เราบวกจากฐานล่างก่อนนะคะบวกทีละคู่ แล้วก็จะได้คำตอบบวกทีละคู่ได้คำตอบ แล้วก็เอาคำตอบสองคำตอบนี้มาบวกกันแล้วก็ได้เป็นสุดยอดข้างบนเลย นะคะ โอเคเริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วนะคะเอาละ อันนี้มาดู อันที่สองนะคะอันที่สอง ที่สอง เขามีตัวเลข มาแต่ละช่อง บางช่องก็ไม่มีให้เด็กๆหาเอง นะคะมีอยู่สามช่องที่ที่ที่เขาให้มานะคะนอกนั้นให้เด็กๆหาเองนะคะเด็กๆหา จากไหนคะ เด็กต้องหาช่องนี้หาช่องนี้หาช่องนี้สามช่อง นะคะ อ่านี้เรามาดูวิธีคิดวิธีคิดทำยังไง นะคะ เมื่อกี้วิธีคิดนะคะ ก็คือเราดูว่า ตรงนี้เขามีคำตอบให้เราใช่ไหมคะเลขสามแล้วก็มาดูตรงข้างล่างเอ๊ะ คุณครูเคยบอกแล้วเลขศูนย์ไม่มีค่าศูนย์บวกกับเลขอะไรก็ได้ตัวนั้นดังนั้นข้างบนเป็นเลขสามแสดงว่าศูนย์ต้องบวกกับเลขอะไรคะ ศูนย์ก็บวกกับเลขสามใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆก็ใส่เลขสามตรงนี้ นะคะ เด็กๆก็เอา สามลงอย่างนี้นะคะสามบวกศูนย์ก็ได้สาม พอเด็กๆได้ได้คู่คู่หลังแล้วเด็กๆก็มาดูคู่หน้า คู่หน้าก็ลองเอาเขามีเลขสองให้ใช่ไหมคะเอาสองบวกกับสาม สองบวกกับสามเป็นเท่าไหร่คะ ใส่คำตอบตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพอเด็กๆได้คำตอบตรงนี้แล้วเด็กๆก็เอาคำตอบนี้บวกกับเลขสามตัวนี้ค่ะ เด็กๆจะได้คำตอบข้างบนสุด นะคะด้านบนนี้ อนุญาตให้เด็กๆคิดเองนะคะ เอาละค่ะ อันนี้เหมือนกันไม่เหมือนกันนะคะ อนุญาตดูอันนี้แท่งมันจะสูงขึ้นเมื่อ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 สักครู่นี้มีสามช่อง มีสามชั้นพูดผิดค่ะนะคะอันนี้จะมีสี่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นนะคะ เด็กๆก็มาดู นะคะไม่ยากค่ะนะคะ ก็มีคู่หน้ามาให้นะคะนะ มีสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งรวมกันได้เท่าไหร่ เด็กๆก็เอาใส่คำตอบนะคะ เสร็จแล้วก็มาดูด้านนี้ ด้านฐานนี้อันนี้ไม่มีให้แต่เขามีเลขสามมาแล้วตัวนี้เป็นสาม เนี่ยถ้ามันได้เลขสามแสดงว่าบวกกับอะไรนะคุ้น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  คิดเอาเองนะคะอ่ะพอได้ตัวนี้แล้วเด็กๆก็จะหาฐานขึ้นไปข้างบนได้หมดเลย อ่ะขออนุญาตให้เด็กๆฝึกคิดบ้าง โอ้ข้างล่างไม่มีตัวเลขให้เราเลยค่ะเด็กๆค่ะ ข้างล่างไม่มีเลขให้เราเลยแต่เขามีเขียนว่า ข้อนี้ ไม่เขียนเลขตัวเลขซ้ำกัน ข้อนี้ไม่ให้เขียนเลขซ้ำกัน นะคะเพราะงั้นเด็กๆต้องไม่เขียนเลขซ้ำกันเลยคือทุกช่องห้ามเป็นเลขซ้ำนะคะนี้ ครูยูลองทำแล้วค่ะแล้วก็ มันเป็นลักษณะว่า เด็กๆต้องต้องลองฝึกคิดเองนะคะนี่คุณครูบอกว่าไม่ได้ทำ บอกไว้ว่า ตัวเลขให้เด็กๆเอาตัวเลขตั้งแต่หนึ่งนะคะ หนึ่งถึงเก้า นะคะให้ใส่หนึ่งเก้าได้แล้วพยายามด้านฐานล่างเนี่ยนะคะเอาตัวเลขน้อยๆก่อนนะคะเอาตัวเลขน้อยๆก่อนแล้วก็ มันก็จะเพิ่มขึ้นเพราะเราต้องเอาไปบวกใช่ไหมคะเราเอาไปบวกกันตัวเลขมันก็จะเพิ่มขึ้นดังนั้นฐานล่างเนี่ยให้เด็กๆเอาตัวเลขน้อยๆก่อน นะคะ บอกใบ้ว่าให้เอาตัวเลขระหว่างเลขหนึ่งถึงเก้านะคะ ข้อนี้ หวังว่าเด็กๆคงจะทำได้นะคะไม่ยากเท่าไหร่เน้นย้ำว่าตัวเลขต้องไม่ซ้ำกันเอาเลขซ้ำไม่ได้โอเคนะคะ แล้วก็ หน้านี้คงจบที่ตรงนี้แล้วค่ะแล้วไว้เราเจอกันในบทต่อไปนะคะของวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ขอจบด้วยเกมท้าทายความสามารถของเด็กๆหน้านี้ละค่ะนะคะขอท้าทายความสามารถเอาละค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันนะคะ